สำหรับในส่วนของตารางเล่นนะครับ ก็ ที่นิยมกันแล้วส่วนใหญ่จะเริ่มที่ซ้อม สาม วันพัก หนึ่ง วันครับผม โดยวันแรกส่วนใหญ่แล้ว หลายๆคนก็จะเป็น กล้ามเนื้ออก คู่กับแขนหลังนะครับ ซึ่งอกกับแขนหลังเนี่ยเอามาคู่กันก็เพราะว่า กล้ามเนื้ออกเวลาเราฝึกกล้ามเนื้ออกแล้วเนี่ย กล้ามเนื้อแขนหลังอ่ะ ถูกใช้งานด้วย เพราะฉะนั้นจะเท่ากับว่าเราอะวอร์มกล้ามเนื้อแขนหลังมา ระยะหนึ่งแล้ว ส่วนวันที่สองนะครับ เราก็จะนิยมเอาหลังหรือกล้ามเนื้อหัวไหล่มาซ้อมนะครับผมคู่กับแขนหน้า แล้วแต่ว่า เราจะสะดวกเลือกนะครับผม โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะใช้กล้ามเนื้อหลังคู่กับแขนหน้าครับ เพราะว่าเวลาเราซ้อมกล้ามเนื้อหลังเนี่ยกล้ามเนื้อแขนหน้าเราอ่ะจะถูกวอร์มไปแล้ว เพราะฉะนั้นพอ เอากล้ามเนื้อแขนหน้ามาซ้อมต่อ ก็จะเป็นการสร้างความเครียดให้กับกล้ามเนื้อแขนหน้าได้เพิ่มขึ้นครับ ส่วนวันต่อไปนะครับผมเป็นวันที่สาม ก็จะเหลือกล้ามเนื้อหัวไหล่หรือกล้ามเนื้อหลังนะครับผมคู่กับกล้ามเนื้อต้นขาครับ กล้ามเนื้อต้นขาเป็นกล้ามเนื้อที่หลายๆคนเนี่ย ไม่นิยมเล่นกัน เพราะกลัวจะใส่กางเกงไม่สวยหรือยังไงนะครับผม แต่กล้ามเนื้อต้นขาเนี่ยถ้าเราซ้อมแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อต้นขาเนี่ยจะเป็นการทำให้ร่างกายเราเนี่ยผลิตฮอร์โมน กระตุ้นฮอร์โมนที่ใช้ในการสร้างกล้ามเนื้อ ลดไขมันได้มากขึ้นครับผม เพราะฉะนั้นคนที่เล่นกล้ามเนื้อขานะครับ กล้ามเนื้อเนี่ยจะสามารถพัฒนาได้ ไวกว่าคนที่ไม่ซ้อมกล้ามเนื้อขาครับผม ส่วนวันต่อไปวันที่สี่นะครับผมจะเป็นวันพักครับ แล้วก็ วันต่อไปก็จะกลับมาเริ่มตารางวันแรกที่เราเอามาซ้อมเหมือนกันนะครับผม ส่วนกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยเราจะซ้อมวันเว้นวันครับผม โดย การเล่นแต่ละส่วนนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะฝึกประมาณ สามถึงสี่ ท่าครับ ท่าละ สามถึงสี่ เซตเช่นกัน สรุปก็คืออย่างตารางที่ผมเสนอให้นะครับผมก็จะเป็นซ้อม สาม วัน พัก หนึ่ง วันนะครับผม โดยควรทำ cardio เนี่ยครั้งละ สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีนะครับผม อาทิตย์ละ สอง ครั้งเป็นอย่างต่ำ หรืออาจจะ ถ้าสำหรับคนที่ผอมอยู่แล้วอาจจะเป็นแค่การเดินช้าๆ สามสิบ นาทีครับผม วันเว้นวันเช่นกัน ในส่วนของท่าเล่นเราจะไปดูในตอนถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ